สวัสดีครับผมบัสซูเปอร์บัสนะครับผมก็วันนี้เนื่องด้วยวันครบรอบ 5 ปีของ VALORANT นะ ก็อยากจะมาขอบคุณ ดูโอคู่ใจ ที่เล่นเกม VALORANT มาด้วยกันตลอดแล้วกันก็คือไอตาลจอโนเซนแล้วกันครับผมก็ เล่นกันมาตั้งแต่ ยังไม่ได้ทำทีมจนทำทีมขึ้นมาก็ทำทีมเริ่มจากทีมเล็กๆ จนปัจจุบันก็ อยู่ทีมใหญ่กันแล้วนะ ก็อยู่กันมาด้วยกันตั้งแต่ต้นอ่ะก็ขอบคุณมากๆที่อยู่ด้วยกันมาตลอดเพื่อนรักผมเอง แล้วก็ฝาก challenge นี้ถึงทุกคนด้วยนะครับผมว่าใครอยากจะบอกดูโอคู่ใจของตัวเองยังไงก็ คอมเมนต์กันมาได้เลย หรือว่าโพสต์คลิปของตัวเองได้เลยนะครับผมก็ ฝาก challenge นี้ถึงไอ้ตาล ต่อด้วยแล้วกันให้มันทำต่อด้วย แล้วก็ สุขสันต์วันครบรอบ 5 ปี VALORANT ครับ